นี่คือ3ข้อผิดพลาดของคนที่อยากง้อแฟน มีอะไรบ้าง ข้อที่1เวลาคุณไปง้อเนี่ย ใครสูงกว่า แฟนคุณสูงกว่าคุณต่ำกว่าแสดงว่าครับข้อที่1คือคุณเป็น under คุณไปในระดับที่ต่ำต้อยกว่าเขาคือต้องของ้อเธอกลับมาคืนดีเถอะผมเนี่ยรักคุณมากเลยต่างๆนี่อันที่1คุณไปแบบต่ำต้อย นั่นคือข้อผิดพลาดข้อผิดพลาดที่2คุณลดเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตัวเอง พอเราลดเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตัวเองเนี่ยคนอื่นมันก็มองเรายิ่งเราด้อยค่าตัวเองมากเท่าไหร่คนอื่นจะยิ่งด้อยค่าเรามากแค่นั้น แล้วมันเรื่องอะไรที่ถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าเราด้อยค่าแล้วทำไมเขาต้องกลับมาคืนดีกับเรา นี่คือข้อผิดพลาดข้อที่2ข้อที่3แทนที่คุณจะไปง้อคุณต้องสร้างคุณค่าของคุณขึ้นมาเองหมายความอะไรคุณผิดพลาดคือคุณไม่สร้างคุณค่าของคุณขึ้นมาเอง วิธีการที่ทำให้คนอื่นอยากกลับมามันไม่ใช่การไปง้ออ้อนวอนขอคืนดีคุกเข่ากราบ ส่งแชทไปโทรไปต่างๆขอให้กลับมา นั่นคืออะไรครับ นั่นคือคุณเป็น under เพราะงั้นข้อผิดพลาดที่3คืออะไร คุณไม่สร้างคุณค่าของตัวเองขึ้นมา ความรักมันเท่ากับการขาย มันคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเห็นคุณค่าในตัวของฉันเนี่ยในตัวของกูเนี่ยหน้าแบบเนี้ยนะไม่เกี่ยวว่าหล่อไม่หล่อ คุณต้องทำให้เขาเห็นคุณค่าในหน้าของเรา นะครับเรื่องนี้มันต้องใช้หลักจิตวิทยานะครับแต่หมายความว่านี่คือข้อผิดพลาดเลยแหละที่ถ้าเกิดว่าใครทำแบบนี้คือคุณไปง้อเขาเนี่ย คุณเป็น under คนเป็นรองไม่มีสิทธิ์ต่อรอง คุณต้องจำเรื่องนี้ไว้ครับและมันเป็นข้อผิดพลาดถ้าคุณยิ่งทำแบบนี้บ่อยๆสุดท้ายแล้วเขาก็จะไปมีคนอื่นอยู่ดีแล้วเขาจะเห็นคุณเป็นของตายสุดท้ายแล้วไม่หนำซ้ำยัง inbox มาขอยืมเงินคุณอีก แต่ไม่มีทางกลับมาคืนดี นะครับเรื่องนี้ครูสอนอยู่ในสั่งจิตแฟนเก่าครูสอนมานักต่อนักครับเรื่องของการดึงแฟนเก่าไม่ใช่การง้อแน่นอน นะครับเข้าไหมครับนะ